จากบอลอังกฤษนั้นไปดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันครับกับผลการแข่งขันของ 2 คู่ใหญ่บาเยิร์นพลิกแพ้ในบ้านนัดแรกของฤดูกาลและดอร์ทมุนด์นั้นบุกไปเอาชนะดาร์มสตัดท์ได้สำเร็จครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับบาเยิร์นทีมจ่าฝูงและในอาริอันซ์ อารีนาพบกับไมนซ์ 05 ครับบาเยิร์นนั้นยังคงไม่เคยแพ้ในบ้านมาตลอดฤดูกาลนี้ครับแต่ว่านาที 25 ครับทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะนี้ครับตูจูลิโอ โดนาตินั้นเปิดบอลให้กับไคโรซัมเบริโอสังหารเข้าไปครับก็ถือว่าช็อกแฟนบอลเจ้าบ้านไปพอสมควรครับ แต่ว่าครึ่งหลังนั้นเสือใต้ก็พยายามบดอย่างหนักแล้วก็มาตีเสมอได้จากลูกยิงไกลสุดสวยจังหวะนี้ของอาร์เยน โรเบนครับนี่คือยังคงเป็นจังหวะการยิงของอีกคนหนึ่งอยู่นะครับดูจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะยิงไกลสุดสวยของอาร์เยน โรเบนครับด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับ นี่ครับตีเสมอได้สำเร็จกับทีมเสือใต้นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมครับนาที 86 นั้นขณะที่กำลังบุกเพลินๆครับไมนซ์ทีมเยือนก็มาได้ประตูชัยจากจอห์นโกโดบ้าครับจบเกมบาเยิร์นนั้นพ่ายไมนซ์ 1-2 เป็นการแพ้ในบ้านนัดแรกของบาเยิร์นในฤดูกาลนี้ครับนี่คือประตูชัยของโกโดบ้าครับแล้วก็ทำให้บาเยิร์นนั้นก็แพ้ในบ้านเป็นนัดแรกครับ